ก็หวังว่านะคะรอบนี้นะจะเป็นหนาวติดลบรอบสุดท้ายก่อนที่จะมีหน้าร้อนนะคะท่านผู้ชม ข้างหลังสวยมากนะคะ วิวเป็นสีขาวหมดเลยเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะ นี่นะคะ ให้จะพยายามแบบ ถ่ายยังไงให้มันแบบ ให้มันสวย <laughs> เออ วิวมันสวยดีนะคะ วิวมันสวย นี่นะ สวยเนาะสีขาว ได้ยินเสียงนกไหมคะท่านผู้ชม นกจะบินมาเกาะกิ่งไม้เยอะมากนะคะ เพราะว่าน้องน้องมาจากต่างประเทศนะ อ่า พอหน้าหนาวปุ๊บน้องก็จะบินไปต่างประเทศนะ ประเทศที่มัน